ที่รักทุกคนนะคะนักเรียนคะเออข้อสอบ เอ็น ที ในชั่วโมงนี้ในคาบนี้ มีแค่หกข้อเองนะคะเพราะว่ามันมีทั้งหมดยี่สิบหกข้อนะคะในชุดนี้ที่ครูมาให้นะคะข้อนี้นะคะอาจจะใช้วิดีโอสั้นๆนะคะซึ่งมันก็จะไป อ่าไปทบกับ อันแรกเลยวิดีโออันแรกเลยเห็นไหมคะอันแรกยาวสิบเจ็ดนาทีอันนี้อาจจะแค่ ห้าหก นาทีนะคะนักเรียนคงไม่ว่าครูนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะครูบอกว่าเสริมความรู้เตรียมสอบป สาม ตอนที่สาม อ่าเขาบอกว่าอ่านข้อความและตอบคำถามข้อยี่สิบเอ็ดนะคะ รัตนากำลังนั่ง กำลังนั่งโม้กับเพื่อนว่าฉันเรียนเก่งกว่าใคร นะคะมารีรีบบอกว่า ไม่จริง ห้องเราคนที่เก่งคือวิชิตไง มันเก่งจะตายเพราะทุกเรื่อง เพราะรู้ทุกเรื่อง กัลยาพูดว่าสุธีเป็นคนเรียนเก่ง เนื่องจากเขาทำได้ทุกอย่าง อ่ะต่อไปประโยคที่สี่แต่อุมาค้านว่า ไอ้มนเก่ง เขาทำได้ทุกอย่างและยังเป็นหัวหน้าห้องด้วยอ่ะนักเรียนดูใหม่นะคะ อ่าประโยคที่หนึ่งบอกว่า รัตนากำลังนั่งโม้กับเพื่อนว่าฉันเรียนเก่งกว่าใคร ข้อที่สอง มารีบอกว่าไม่จริง ห้องเราคนที่เก่งคือวิชิตไง มันเก่งจะตายเพราะรู้ทุกเรื่อง ข้อที่สาม กัลยาพูดว่า สุธีเป็นคนเรียนเก่งเนื่องจากเขาทำได้ทุกอย่าง ข้อที่สี่ แต่อุมาค้านว่าไอ้มนเก่งเขาทำได้ทุกอย่าง และยังเป็นหัวหน้าห้องด้วย นักเรียนดูนะคะ ข้อความหมายเลขใดใช้ภาษาได้เหมาะสม นักเรียนพิจารณาดู คนแรกรัตนากำลังนั่งหมู กับเพื่อนว่าฉันเรียนเก่ง ข้อที่สองมารีบอกว่าไม่จริง ห้องเราคนที่เก่งคือวิชิตไง มันเก่งจะตายเพราะรู้ทุกเรื่อง อันนี้ก็ยังไม่ไพเราะเพราะมันมีคำว่ามันเก่ง อันอ่าอันแรกก็คือโมนั่งโม คำประโยคที่สามกัลยาพูดว่า สุธีเป็นคนเรียนเก่ง เนื่องจากเขาทำได้ทุกอย่าง อ่าเพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคที่เพราะนะคะ เพราะมากที่สุดอ่านักเรียนดูประโยคต่อไป แต่อุมาค้านว่าไอ้มนเก่งเขาทำได้ทุกอย่าง และยังเป็นหัวหน้าห้องด้วยเพราะฉะนั้นไอ้มนเป็นคำที่ไม่สุภาพนะคะ ไม่เหมาะสมคำตอบที่ถูกก็คือ ข้อที่สามอ่าต่อไปอ่านข้อความและตอบคำถามข้อที่ยี่สิบสอง พิธีกรงานมงคลสมรส นะคะหมายเลขที่หนึ่ง เขาว่าให้เธอเลือกเติม ประธานมาคล้องพวงมาลัยให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว นะคะขณะประธานกำลังแล้วก็เว้นไว้ให้นักเรียนเติมนะคะแล้วก็มีคำอาหารตอบ ข้อยี่สิบสองควรใช้คำในข้อใดเติมในหมายเลขที่หนึ่งและหมายเลขที่สองจึงจะเหมาะสม ข้อที่หนึ่ง ให้แล้วก็กินข้อที่สองเรียกแล้วก็กินข้อที่สามบอกแล้วก็รับประทานข้อที่สี่เชิญแล้วก็รับประทานคำตอบที่เหมาะสมที่สุด นักเรียนดูนะคะ เชิญแล้วก็ทำไมคะ รับประทานนะคะ อ่าอย่าลืมลอกไว้ดูนะคะลอกคำตอบก็ได้แล้วถ้าผู้ปกครองจะปริ้นหรือปริ้นได้ก็ปริ้นนะคะหรือถ่ายรูปไว้ดูก็ได้นะคะนักเรียน ทำได้หลายอย่างนะคะแต่นักเรียนต้องทำส่งครูนะ นักเรียนต้องทำส่งครูนะคะอืม อาจจะทำส่งครูแบบ แบบเอ่อ แบบยังไงดีล่ะ เขียนส่งดีไหมล่ะ ข้อที่หนึ่งอย่างเงี้ย ข้อที่สองข้อที่หนึ่งข้อความที่เหมาะสมเลขใดใช้ภาษาได้เหมาะสมอะไรเงี้ย แล้วก็ไปตอบข้อที่สามหมายเลขสามเนี้ย หรือนักเรียนขยันนักเรียนสามารถ ครูเนี่ยอยากให้นักเรียนขยันนะ มันจะได้มีไว้ดูค่ะโดยที่ผู้ปกครองไม่ต้องแบบเสียเวลาเพราะผู้ปกครองบางคนเนี่ยไม่ได้อยู่กับนักเรียนเนี่ยนักเรียนน่ะนั่งเขียนก็ได้ครูว่าเนาะถ้าแบบว่าสมมติว่าเรียนจนเสร็จหมดแล้วอะเรียนซูมเรียนอะไรจนเสร็จหมดแล้วแบบเวลาว่างๆที่นักเรียนนั่งว่างๆอะ ครูก็อยากให้นักเรียนเขียนไว้มันผ่านลูกตานักเรียนผ่านลูกตานักเรียนมันก็ มันก็จำได้อะนักเรียน ครูอยากให้นักเรียนทำแบบนั้นถ้านักเรียนมาเขียนข้อหนึ่งก็ข้อหนึ่งสองข้อสองข้อสองสี่อะไรเงี้ยนักเรียนก็ไม่รู้ว่าสองสี่คืออะไรอะไรเงี้ยครูไม่ได้ใบ้หวยนะอ่าต่อไป ต่อไปเป็นข้อที่ อ่าข้อที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะอ่านบทร้อยกรองและตอบคำถามยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เช้าตรู่ เช้าตรู่นกกา ออกไปหากิน พร้อมกันทั้งสิ้นทิ้งรังไว้หลัง ไม่เกี่ยงผู้ใด ตั้งใจเต็มกำลัง ทุกตัวมุ่งหวังทำมาหากิน ยี่สิบสามจากบทร้อยกรองนกกามีคุณลักษณะอย่างไร ข้อที่หนึ่งขยัน เพราะออกหากินแต่เช้า ข้อที่สองอดทนเพราะต้องทำงานหนัก ข้อที่สามอยู่เป็นกลุ่มเพราะออกไปพร้อมกัน ข้อที่สี่ชอบสร้างรังใหม่เพราะออกหากินแล้วทิ้งรัง คำตอบที่ถูกก็คือ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อยี่สิบสี่ใครนำข้อคิดจากบทร้อยกรองไปใช้ได้เหมาะสมที่สุด ข้อที่หนึ่งจ้อยกับเพื่อนเปิดร้านขาย นมเย็นเพื่อหารายได้พิเศษ ข้อที่สอง จินช่วยแม่ขายขนมจีนน้ำยาเพื่อจะได้เงินค่าขนมเพิ่ม ข้อที่สามแจนคิดสูตรทำขนมเค้กกล้วยน้ำว้าเพื่อต่างจากคนอื่น ข้อที่สี่จอยนั่งรอพี่ที่กำลังขนสินค้าไปส่งลูกค้าเพื่อกลับบ้านพร้อมกัน คำตอบที่ถูกก็คือ ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะต่อไปนักเรียนดูข้อต่อไป ทำไม่ทันวิดีโอย้อนหลังมีนะคะ ดูข้อต่อไปคือข้อที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะ อ้าวอ่านนิทานและตอบคำถามยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะริมฝั่งแม่น้ำที่มีน้ำไหลเชี่ยวชายคนหนึ่งยืนรอ เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งของแม่น้ำเขาคุ้นคิดว่าบริเวณใดจะข้ามได้อย่างปลอดภัยในที่สุดเขาคิดได้ว่าบริเวณที่น้ำไหลเงียบคือจุดที่น้ำลึก บริเวณที่มีเสียงดังคือจุดที่น้ำตื้นเมื่อคิดได้เขาจึงเดินลุยน้ำข้ามไปข้อยี่สิบห้าใครนำข้อคิดจากนิทานไปใช้ได้เหมาะสมข้อที่หนึ่งก้องเปลี่ยนรองเท้าตามที่แม่บอก ข้อที่สองแก้วใช้เป้ใบนี้เพราะเห็นว่าสวยดีข้อที่สามก้อยใส่เสื้อผ้าตามที่โรงเรียนกำหนด ข้อที่สี่เก๋อ่านหนังสือหลายเล่มก่อนตัดสินใจซื้อ อ่าข้อที่สี่นะคะเก๋อ่านหนังสือหลายเล่มก่อนตัดสินใจซื้อ ข้อที่หก ข้อคิดจากนิทานให้ประโยชน์ในเรื่องใด ข้อที่หนึ่งให้รู้จักการสังเกตก่อนตัดสินใจข้อที่สองให้รู้จักการวางแผนและเตรียมตัวข้อที่สามให้รู้จักวิธีการเดินทางที่ปลอดภัยข้อที่สี่ให้รู้จักหลีกเลี่ยงสถานที่อันตรายคำตอบที่ถูกก็คือ ข้อที่หนึ่งนะคะอ่าทำไม่ทันอย่าลืมวิดีโอย้อนหลังของครูมาดูได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะทบทวนและ ส่งมาให้ครูนะคะให้ครูตรวจนะคะ ชั่วโมงนี้ครูขอบอกกันว่าสวัสดีค่ะ